ถ่ายวิดีโอกล้องหน้าด้วยเหรอ
สวัสดีครับ วันนี้พวกผม จะมาในงานวันเกิด หมานินเฮ้ยงานศพหมานินนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศในงานศพหมานิน คนมาเต็มเลยครับร่วมไว้อะไรกับหมานิน8ตัว ซึ่งขับรถไปนาเฉลียงแล้ว รถทับตายครับ
โดนทับ ท่อถอยมาทับ
นี่คือ งานศพหมานินครับ
ทับทีเดียว8 ตัวเลยเหรอครับ
คืองานศพหมานิน
นั่งกันแถวดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียนี่เล่นไม่ดูอะไรเลย มาแล้วหลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ยถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโออยู่ เนี่ยนี่คือเวทีครับบรรยากาศของงานศพหมานิน
แขกเริ่มมาแล้วครับ
และที่วางอยู่กลางเวทีก็คือโรงศพหมานินนะครับ
แขกเริ่มมากันแล้ว
แขกเริ่มมาแล้วครับ
มีเพลงให้ด้วย
นี่เป็นวงดนตรีบรรเลงเพลงงานศพหมานินนะครับ บรรยากาศก็เศร้าโศกมากนะครับดูจากสีหน้า <laughs> ตอนนี้เจ้างานไปไหนแล้วไม่รู้ครับ สงสัยนั่งร้องไห้อยู่ที่ใดสักแห่งหนึ่ง